ที่นุนิวได้ได้ร้องเพลงที่เราแบบ
เป็นเงือกสาว
ที่ซ้อมมานาน
ซ้อมมานาน
ที่ซ้อมมานานนม
เออพี่ซีบอกว่าซ้อมจนเสียงหายอะ
เออ
<laughs> เสียงหายก็จะน่าจะโดนเออร์ซูล่าขโมยไป
ไปแลกอะไรอ่ะ
แลกกับ นั่นสิ
<laughs> เอาไปแลกอะไรมา
คิดไม่ทัน คิดไม่ทันครับ
แต่ว่าวันนี้ได้มาโชว์เต็มๆเป็นไงบ้างคะแบบสมความตั้งใจที่เรา
โอ้ มากๆเลยครับรู้สึกว่าทำเต็มที่แล้วด้วยครับแล้วยิ่งได้ร้องกับพี่ลูกว่ากับพี่ลุลาด้วยซึ่งผมก็ชอบแล้วก็ฟังฟังเพลงของพี่ๆเขาทั้งสองคนมาตั้งแต่แบบเมื่อนานมามากแล้วครับนานนานแล้วครับทุกวันนี้ก็ยังติดตามอยู่ซึ่งรู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเหมือนกันที่ได้มางานกาล่าเปิดตัวเอ่อ Little Mermaid ของทางดิสนีย์ในวันนี้ครับยังไงก็ขอบคุณทางดิสนีย์มากๆเลยนะครับที่เชิญผมมาในวันนี้เชิญให้มาร้องเพลงด้วยมาร่วมงานเปิดตัว
อย่างบนเวทีเมื่อกี้นุนิวก็แบบว่ามีความสุขมากกับการได้ร้องเพลงเนี่ย
มากๆเลยครับเพราะว่าชอบเพลงนี้ตั้งแต่ตั้งแต่แบบตั้งแต่ดูการ์ตูนตั้งแต่เด็กแล้วครับใช่ที่
อืม อ่า ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นครับเพราะว่าได้ร้องกับพี่ๆนักร้องแบบ
ระดับ
ตัวแม่
โอ
เออระดับดี้ว่าดีว่าเออ
ครับแล้วแบบแบบรุ่นรุ่นใหญ่เลย
แต่คนชมเยอะอยู่ตั้งแต่ cover แล้วก็มีแบบ พอให้เราฟังจริงแบบเป็นไงบ้างคะวันนี้แบบ
ก็ชอบเพลงนี้มากจนเอ่อได้ไป cover ด้วยครับใช่ล่าสุดก็เพิ่งปล่อยไปประมาณ ห้าหก วัน
อ่ะ
เป็นไงบ้าง
ยอดยอดวิว
ยอดวิวคนชมเยอะนะ
โอ้โห
เออ
เห็นพี่ๆเขียนพาดหัวข่าวอยู่ครับ
เออ
<laughs>
นุนิวนึกว่าแอเรียลเข้าสิง
เออ
ก็เฮียเขาฟ้องไงว่าเอะอะเราก็ซ้อมตลอด
เห็นแล้วก็โอ้
เราจะเป็นเงือกให้ได้เลยซีบอก
เลยแบบในเนี้ยเราจะเป็นเงือกให้ได้เลย
ใช่ครับช่วงที่แบบใกล้จะ อัดใกล้จะถ่ายอ่า cover เนี่ยก็ซ้อมร้องทุกวันเลยครับแล้วก็ร้องอยู่กับเฮียนั่นแหละครับก็หอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้ย
โอ้ย
ใช้คำว่าเปล่งดีกว่าเปล่งเสียงเปล่งเสียง
โหยหวนไปเรื่อยๆเอา โหยหวนไปเรื่อยๆครับ
ใช้พลังใช้พลัง
ใช้พลัง
แล้วเฮียเฮียว่าไงคะจากรำคาญแล้วเป็นน่ารักเลย
ก็รำคาญไหมไม่รู้ครับแต่ว่าอยากร้องให้ฟัง
เออ
เออ
แต่ไม่รำคาญหรอก
หรือว่าพอเราเราฝึกซ้อมเยอะเราเสียงเราเลยหายหายมันมาหายหาย
นั่นสิครับไม่รู้ว่าร้องเยอะไปเลยหายหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มกลับมาดีมากๆแล้ว
เออตอนตอนนี้สุขภาพเสียงเราเป็นยังไงบ้าง
โอ้อย่างก่อนหน้านี้ที่บอกว่าประมาณเอ่อเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้น่าจะประมาณ เก้าสิบแปด
โอ้
สองเปอร์เซ็นต์มันไป
แต่
เดียว
อยู่ไหนอะ
อยู่ไหนไม่รู้ครับอยู่ที่
ฝากไว้ที่โซล่า
ครับ
จริงๆพอพอมันเป็นอย่างนี้หมอคุณหมอเตือนไหมวิธีการออกเสียงวิธีการใช้เสียงยังไงบ้างไม่ให้มันกลับไปเป็นอีหลอบเดิม
อืมจริงๆคุณหมอแค่บอกว่า ไม่ทานของทอดของมันครับแล้วก็งดใช้เสียงงดงดใช้เสียงดังๆครับ
แล้วนุนิวเชื่อคุณหมอไหม
มันยากสำหรับ
ก็
ของทอดของมันเนี่ยนิวเชื่อคุณหมอไหม
เออมันยากสำหรับนุนิวปะ กินของทอดของมันที่หมอห้าม
เออ
ทำไม่ได้
เออ
ไม่บางทีพี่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 เขาเอาของแบบของมาฝากอะไรเงี้ย
<laughs> ทำไม่ได้หรอกครับ ใช่ก็มีครับแล้วก็แบบ เอ่อชอบชอบกินของทอดอยู่แล้วด้วยครับ
เออมันขาดไม่ได้อะเนาะ
ใช่ครับ
ลดปริมาณแทนได้ไหมล่ะ
พยายามลดอยู่ครับเพราะว่า
<laughs>
อืม
ถ้ากินเยอะเดี๋ยวน้ำหนักขึ้นด้วยครับ
นุนิวกลัวไหมว่าเดี๋ยวมันจะอาการมันจะกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่า
จริงๆก็กลัวเหมือนกันครับแต่ครั้งนั้นรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะแบบเราพักผ่อนน้อยนิดหน่อยพักผ่อนน้อยด้วยแล้วก็เจออากาศเปลี่ยนบ่อยด้วยครับเลยแบบเป็นหนักขนาดนั้นครับแต่คิดว่าถ้าเกิดว่าไม่เจออะไรหนักจริงๆคิดว่าไม่น่าจะเป็นอีกแล้วแหละครับ
อืม
แต่แต่มันไม่เรื้อรังไปถึง
เรื่องเสียงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ต่อไปใช่ไหม
คิดว่าไม่ไม่ถึงครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มเริ่มกลับมารู้สึกว่าเริ่มมั่นใจขึ้นเยอะแล้ว
อืม แต่หลังจากนี้เราก็รู้วิธีถนอมเสียงตัวเองแล้วเนาะ
เป๊ะเลย
ว่าแบบควร
มันต้องมันต้องทำยังไงเพราะเมื่อกี้เราบอกว่าห้ามตะโกนเราไปตะโกนช่วงไหน
ควรจะ
ก็ถ้าจะตะโกนก็ตะโกนร้องเพลงนี่แหละครับ
โอ้โห
เฮียมีดุไหมคะกับการโอ้แบบ โหมงานหนักอย่างเงี้ยค่ะแบบพูดไม่ค่อยฟังอะไรอย่างเงี้ยเฮียดุบ้างปะ
อ๋อดุเรื่องเรื่องอะไรนะครับ
ดุเรื่องแบบว่าให้รักษาสุขภาพ
อย่า
อย่า
อย่าร้อง
อย่างเงี้ย
ฝืนอย่า
เยอะอะไร
เออ
อย่าร้องเยอะอย่า
เงี้ยอย่ากิน
ใช
ตะโกนเยอะ
เยอะ
่
อ๋อกินเยอะเฮียไม่บ่นครับกินเยอะเฮียให้กินส่วนร้องเยอะเฮียก็ไม่ว่าครับเฮียมาร้องด้วยด้วยซ้ำครับบางที
อืม เออ
ผมโหยหวนอยู่เฮียก็จะมาโอ้ด้วย
เออ
เออกวน feel กวนมากกว่า
แล้วมีเตือน
มามา
เหรอ
แล้ว
มากวนมากวน
เออ
แล้วเฮียมีเตือนเรื่องอะไรไหมคะแบบว่า แบบแนะนำอะไรอย่างเงี้ย
เตือน อ๋อ ก็แนะนำอะไรไหมล่ะส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อเรื่องเป็นห่วงมากกว่าครับ
อืม
ใช่ไม่อยากให้ ก็เฮียพอเห็นผมไม่มีเสียงร้องเพลงไม่ได้ก็ ก็น่าจะแบบผมก็ไม่มีความสุขเฮียก็น่าจะไม่ค่อยสบายใจเท่าไร
อืม
อย่างพอย้อนกลับไปตอนที่เสียงมันหายนุนิวใจแป้วไหมว่ากลัวจะกลับมาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์กลัวจะไม่กลับมาเขาเป็นไงบ้าง
มากๆเลยครับรู้สึกแบบวันนั้นที่หายไปก็คือเครียด เครียดมากๆเลยครับว่าจะทำยังไงดีแล้วถ้ามันกลับมาไม่เหมือนเดิมล่ะเราจะร้องเพลงได้เหมือนเดิมไหมอย่างเงี้ยครับแต่ก็พยายาม ไม่ร้องช่วงนั้นก็ไม่ได้ร้องเพลงเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าร้องแล้วกลัวมันจะยิ่งหนักกว่าเดิมครับก็เลยหยุดร้องไปเลยมันก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไรครับ
อืมมันส่งผลกับงานไหมช่วงที่ต้องพักเสียงไปนะพักหนึ่งอ่ะ
ก็ ส่งผลอยู่ครับรู้สึกว่ามันทำให้ผมไม่ค่อยมั่นใจเวลาจะแบบไปร้องเพลงตามงานอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ทำให้เราขาดความมั่นใจไปเลยเหรอนิว
ใช่ครับขาดความมั่นใจเลย
เออ แล้วเรียกเรียกความมั่นแล้วเรียกความมั่นใจกลับมาได้ยังไงคะ
เรียกความมั่นใจกลับมาได้ยังไงก็
อืม
แฟนๆแหละครับแฟนๆแล้วก็เฮียด้วยแล้วก็คนใกล้ตัวด้วยอย่างแฟนๆอย่างเงี้ยถึงผมจะเสียงหายหรือว่าร้องเพี้ยนหรืออะไรเขาไม่เคยว่าเลยครับเขามีแต่จะบอกว่าเขามีแต่จะบอกเชียร์ว่าหนูเก่งมากใช่ทุกคนแบบคอย
อืม อืม
cheer up ตลอดอย่างเงี้ยรู้สึกว่าทำให้ผมมั่นใจขึ้นเยอะมากๆเลย
หนูไม่เคยว่าหนูร้องเพี้ยนน่ะ ไม่เคยว่าถ้าหนูร้องเพี้ยนเออถ้าหนูร้องเพี้ยนก็หนึ่งก็คือคล่อมคีย์เลยนะ
โอ้จริงมีเพี้ยนอยู่เหมือนกันครับ
เอออย่างพอเงี้ยอ่ะพอเสร็จแล้วกลับมาเราจะมีตั้งใจจะออกเป็นอัลบั้มเลยเพราะ cover กันแล้วหลายซิงเกิลกันแล้วเรา
อ๋อ cover ไปหลายเพลงแล้วครับแล้วก็มีเพลง โอ เอส ที ก็หลายเพลงแล้วตอนนี้มีซิง
อืม
ซิงเกิล ซิงเกิลเดี่ยวใกล้จะมาแล้วครับ
อืม
เร็วๆนี้ไหมคะหรือว่า
เร็วๆนี้แหละ
และเอ่อใบ้ครับใบ้ว่าเป็นเดือนสำคัญครับผม ยังไม่บอกครับเป็นใบ้แค่เดือนสำคัญครับแต่ว่าใกล้มาแล้ว
อ่า
อยากจะอยู่กับผู้คนบนดิน อยากจะยนยินคนเต้นรำอย่างไรหนอเดินเคลียร์คลอบนสอง เรียกว่าอะไรนะ อ๋อ เท้า สะบัดครีบคงไม่ไกลเกินว่าควรจะมีขาไว้โดดอย่างคนเขาเดินตัวเบาบนพื้นคำว่าอะไรนะ ถนน ได้เรียนดุจดังมนุษย์คงจะเพลิน เผชิญกับคำถามที่อยู่ อะเดเดเด อะไรคือไฟและใหญ่มันจึงเรียกอะไรร้อน อ่าภาษาอังกฤษแล้วกันลืมเนื้อภาษาไทย ฮะ
โอเค
When is it my turn? Wouldn't I love love to explore the shore of a boy?